สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ นายกเศรษฐานอนทำเนียบรัฐบาล สตรีหมายเลขหนึ่งพำนักที่นั่นด้วยไหม นายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ให้เหตุผลว่า บ้านพักที่อาศัยอยู่ปัจจุบันมีพื้นที่เพียง 139 ตารางวา ไม่สะดวกในฐานะนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมีหน่วยรักษาความปลอดภัยมีผู้ไปติดต่องานพลุกพล่าน รบกวนบ้านเรือนใกล้เคียง อีกทั้งการเดินทางไปกลับกับทำเนียบรัฐบาลเป็นระยะทางไม่สะดวกต่อการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จึงได้ตัดสินใจมานอนพักในทำเนียบรัฐบาล เพื่อจะได้ทำงานทำงานทำงาน ให้สมกับที่กล่าวว่า รัฐบาลนี้ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก็น่าเห็นใจท่านนายกอยู่นะ เพราะว่าบ้านพักส่วนตัวมีพื้นที่ไม่พอให้แมวดิ้นตาย วัดได้แค่ 139 ตารางวา อาจมีสระว่ายน้ำมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ท่านนายกน่าจะเป็นคนส่วนน้อยมีไม่ถึง 5% ของคนไทยในเมืองหลวง ที่มีประชากรแออัดอยู่ประมาณ 10 ล้านคน ผู้เขียนมีทาวน์เฮาส์ 21 ตารางวา อย่างหน้าด้านเห็นใจท่านนายก และหากคนไทยจำนวนมากสลัดความคิดที่ว่านายเศรษฐาเป็นเซลแมนนักสร้างภาพออกไปได้ ก็จะเกิดความรู้สึกใหม่ว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย มีความประสงค์ให้ผู้นำไทยเป็นสากลแบบนานาอารยประเทศประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาเยอรมนีเกาหลีใต้และอื่นๆอีกหลายประเทศ ที่ผู้นำล้วนยกครัวเข้าไปพักอาศัยอยู่ทำเนียบนายกรัฐมนตรีทำเนียบประธานาธิบดีด้วยกันทั้งนั้น นายกรัฐมนตรีอังกฤษทันทีที่รับตำแหน่งเป็นทางการก็ยกครัวเข้าบ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิ่งในกรุงลอนดอน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่จอร์จวอชิงตันถึงโจไบเดน ประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็ยกครัวเข้ามาพักอาศัยในไวท์เฮาส์ทำเนียบขาวเลขที่ 1600 ถนนเอเวนิวในกรุงวอชิงตัน หรือประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ก็มีที่พักอาศัยเรียกว่าทำเนียบสีฟ้า และที่พักพำนักผู้นำที่กล่าวมาล้วนมีหน่วยรักษาความปลอดภัยแข็งขัน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ที่สำคัญผู้นำในนานาอารยประเทศเหล่านั้น พักอาศัยอยู่ในทำเนียบประธานาธิบดี หรือบ้านพักนายกทางการจนหมดวาระในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หรือประธานาธิบดี ไม่ใช่สร้างภาพย้ายเข้าไปนอนในบ้านพักนายกรัฐมนตรี หรือในทำเนียบรัฐบาล ตดไม่หายเหม็นก็เผ่นกลับบ้านสิ้นเปลืองงบปรับปรุงห้องพักโดยใช่เหตุ นายเศรษฐานำนักข่าวเข้าชมห้องพักบนชั้นที่2ของตึกไทยคู่ฟ้าในทำเนียบรัฐบาล ซึ่งอยู่ห่างจากห้องทำงานนายกรัฐมนตรีไม่กี่เมตร และกล่าวว่า ตั้งแต่วันที่ 7 มกราคม 2567 จะได้ฤกษ์ย้ายเข้ามานอนทำเนียบ ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเมื่อนายกมานอนในทำเนียบแล้ว ท่านนำสตรีหมายเลขหนึ่งไปพำนักในทำเนียบรัฐบาลด้วยหรือไม่ หรือว่าท่านนายกนอนในทำเนียบรัฐบาลเพียงคนเดียว ให้ภริยาอยู่บ้าน แยกที่นอนกันจนกว่าหมดวาระนายกรัฐมนตรี ถ้าเป็นเช่นนี้ กลางค่ำกลางคืนเกิดนายกอยากดื่มกาแฟดื่มไวน์แล้วใครจะเป็นผู้ชง ใครจะรินให้ดื่ม ตื่นนอนตอนเช้าอาบน้ำอาบท่า ทานอาหารเช้าที่ไหน ใครเป็นคนจัดเครื่องแต่งกายให้ ใครจะเป็นคนรู้ใจว่าวันนี้นายกเศรษฐาจะใส่ถุงเท้าสีอะไรข้างไหน มันมีเรื่องจุกจิกจู้จี้จิปาถะ ที่ทำให้กังวลใจแทนผู้นำทางการเมืองประเทศไทย เพราะอะไรต่อมีอะไร มันไม่เพียบพร้อมเหมือนเมืองฝรั่งที่นายกได้รับการบ่มเพาะมา และสิ่งที่นายเศรษฐาซึ่งได้รับการศึกษาได้รับการอบรมบ่มเพาะมาจากเมืองฝรั่งไม่อาจเข้าใจถึงเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องอาถรรพ์ของสถานที่ที่ว่า ทำเนียบรัฐบาลปัจจุบันนั้น อดีตชื่อว่าบ้านนรสิงห์ บ้านนรสิงห์รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2460 สร้างบ้านพระราชทานพระยาประสิทธิ์สุภการ หม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญผู้ที่ต่อมาได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์สูงสุดเป็นเจ้าพระยารามราคบ ท่านเจ้าพระยาเป็นลูกชายของพระนมทัตพระนมของรัชกาลที่ 6 และถวายตัวเป็นมหาดเล็กตั้งแต่อายุ 13 ปี ซึ่งรัชกาลที่ 6 ทรงให้ความสนิทสนมและไว้วางพระราชหฤทัยให้ท่านเจ้าพระยารับใช้ใกล้ชิดทั้งในราชการแผ่นดินและกิจธุระส่วนพระองค์ตั้งแต่ยังไม่ทรงขึ้นครองราชสมบัติจวบจนวันสุดท้ายในพระชนชีพ การสร้างบ้านนรสิงห์ให้เจ้าพระยารามราคบ และสร้างบ้านบรรทมสินธุ์ให้พระยาอนุรุทธเทวา เป็นที่โจษจันกันในยุคนั้น หม่อมเจ้าภูลพิสมัยดิศกุล พระธิดาในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงบันทึกถึงฐานะของเจ้าพระยารามราคบไว้ว่า เป็นผู้มีบุญมีอำนาจในรัชกาลนี้อย่างไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน และเรียกบ้านของเจ้าพระยาว่าบ้านชนิดวัง ท่านผู้หญิงภูลพิสมัยยังอธิบายความหมายของราชทินนามรามราคบไว้ว่า เป็นชื่อผู้นั่งกลางช้างชนของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรา และเป็นผู้ส่งศาสตราวุธถวายตามพระราชประสงค์ จนทรงชนช้างชนะในยุทธหัตถีเมื่อ 300 ปีเศษมาแล้ว แสดงถึงความสำคัญใกล้ชิดของตัวผู้รับราชทินนามดังกล่าว กับองค์พระมหากษัตริย์ได้เป็นอย่างดี ยังมีตำนานเรื่องเล่าโจษจันอีกมากมาย เกี่ยวกับบ้านนรสิงห์และบ้านบรรทมสินธุ์จนกระทั่งหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 นายกรัฐมนตรีคนที่ 3 ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ปี 2483 สมัยที่จอมพลป.พิบูลสงครามได้ใช้ตึกนี้เป็นที่ทำการของสำนักนายกรัฐมนตรี รวมทั้งเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีพร้อมครอบครัว ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นตึก 24 มิถุนายน เพื่อรำลึกถึงวันปฏิวัติสยามที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง จอมพลป.ใช้บ้านนรสิงห์ได้ไม่นาน เกิดระเบิดและไฟไหม้ครั้งใหญ่ จนต้องย้ายไปใช้บ้านบรรทมสินธุ์เป็นที่ทำงานชั่วคราว และหลังจากนั้นไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหนใช้บ้านนรสิงห์เป็นที่พักอีกเลย ผู้เขียนเป็นคนโบราณ คิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขับไล่ ไม่ให้คนไม่เหมาะสมอยู่ ต่อมาจอมพลป.ใช้บ้านบรรทมสินธุ์เป็นที่ทำการรัฐบาลชั่วคราว สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คณะรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ใช้บ้านบรรทมสินธุ์เป็นบ้านรับรองนายพลฮิเดกิโทโจ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น และได้ติดต่อขอซื้อหรือเช่าจากพระยาอนิรุทธเทวา เพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นซื้อไปเป็นสถานทูต เนื่องจากบ้านพิษณุโลกอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ให้กองพันทหารราบที่ 3 พระยาอนิรุทธเทวาแบ่งขายให้ 25 ไร่ ในราคา 500,000 บาท เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2485 รัฐบาลจอมพลป.ใช้บ้านบรรทมสินธุ์เป็นศูนย์ประสานงานไทยญี่ปุ่น และเปลี่ยนชื่อครั้งแรกว่าบ้านไทยพันธมิตร แต่หลังจากญี่ปุ่นแพ้สงคราม ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบ้านพันธมิตร ก่อนที่จอมพลป.จะเปลี่ยนชื่อบ้านอีกครั้งว่าบ้านพิษณุโลกตามชื่อถนนที่ตั้งของบ้าน ต่อมาในปีพ.ศ. 2522 รัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ปรับปรุงบ้านพิษณุโลกเพื่อใช้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นครั้งแรก บ้านพิษณุโลกเป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกก็จริง แต่ก็มีนายกมาอยู่มาใช้น้อยมาก โดยหลังปรับปรุงบ้านเสร็จในปีพ.ศ. 2524 นายกคนแรกที่มาประเดิมคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์ แต่มาอยู่ได้เพียงไม่กี่วันพลเอกเปรมก็ย้ายออกไปพักที่บ้านสี่เสาเทเวศถนนศรีอยุธยาโดยไม่ระบุเหตุผล สมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันใช้บ้านพิษณุโลกเป็นที่ทำงานของคณะที่ปรึกษารัฐบาลที่เรียกกันว่า คณะที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลก คณะที่ปรึกษาชุดนี้ใช้บ้านพิษณุโลกเป็นที่ทำงานเป็นที่ประชุมราชการ จนกระทั่งพลเอกชาติชายถูกยึดอำนาจเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 สำหรับนายกรัฐมนตรีที่พักในบ้านพิษณุโลกได้นานที่สุด คือนายชวนหลีกภัย โดยเข้าพักขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่2เนื่องจากบ้านที่ซอยหมอเหลงซ่อมแซม นายชวนกล่าวกับแนวหน้าว่า ท่านใช้โซฟาในห้องทำงานซึ่งอยู่ด้านหน้าห้องนอนเป็นที่นอน ไม่ใช้ห้องนอนและไม่นอนบนเตียง ก็นอนหลับสบายดีไม่มีสิ่งใดมารบกวน ช่วงเช้าผมก็วิ่งออกกำลังกายรอบบริเวณบ้าน นายชวนกล่าวด้วยว่าท่านพักอยู่ในบ้านพิษณุโลกจนสิ้นวาระนายกรัฐมนตรีไม่มีอุปสรรคใดๆ ส่วนเรื่องที่เล่าลือกันว่า บ้านพิษณุโลกมีอาถรรพ์มีวิญญาณหลอกหลอนนั้นท่านไม่ออกความเห็นโดยถือว่าเป็นความเชื่อของใครของคนคนนั้น อันหนึ่ง นายชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่2ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2540 ถึง 17 พฤศจิกายน พ.ศ. 2543 เล่าเรื่องบ้านนรสิงห์กับบ้านพิษณุโลกมายืดยาว เพื่อให้เข้าใจว่าสถานที่สองแห่งนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาถรรพ์หรือวิญญาณหลอกหลอนแต่อย่างใด คนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองและประเทศชาติเท่านั้นถึงจะอยู่ในสถานที่สองแห่งนี้ได้นาน สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.